ติ้งกิ้งกิ้งกิ้งแค่นี้
หนึ่งจักรวาลสไตล์
one two three four ยัง
วันที่เราเจอกัน แต่วันนั้นมีแต่เธอกับฉัน ไม่มีใคร เธอถือความฝันคือทุกสิ่ง เธอทำให้ฉันพบความจริง ของหัวใจ ทำให้รู้ว่าเธอมีค่ามากเพียงไหน ทำให้รู้ว่าฉันรักเธอมากเท่าไร เพราะว่าเธอคนดี เพราะว่าเธอคนนี้ ที่เข้าใจ เธอคือความฝันและทุกอย่าง เธอทำให้ฉันพบความสดใส เหนือสิ่งใด และมันจะเป็นอย่างนี้ไปนานสักเพียงไหน และมันจะเป็นอย่างนี้ไปนานสักเท่าไหร คงไม่มีคำถามนี้อีกต่อไป เพราะเธอนั้นบอกฉันให้ได้รู้ว่าไม่มีอีกแล้ว ไม่มีกัน อีกแล้ว ไม่มีวันที่ฉันและเธอนั้นจะรักกัน อยากให้ความฝันที่มีเธอหมดทั้งหัวใจ ได้ย้อนคืนมาใหม่ จะได้ไหม
โอเค ไตเติ้ลกระตุกนะครับ ผมก็งงว่ามันเป็นที่ผมหรือว่าผมเปิด YouTube ซ้อนวะ สวัสดีครับ พบกับ Signature News ครับ ประจำวันที่ สิบสาม มกราคมครับ อ่า เดี๋ยวทางด้านไตเติ้ลน่าจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวต้องฝากทางทีมงานหลังบ้านแก้ไขด้วยนะครับ ผมก็งงว่าไตเติ้ลทำไมมันวน loop วะ วน loop จังวะ แล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมเช็คเองก่อนนะครับ ขออนุญาตเช็คเอง ไตเติ้ลเปิดในโปรแกรม ผิดโปรแกรมนะครับ แป๊บนึง ฮึบ อืม มันก็ถูกต้องนะครับ น่าจะเป็นที่โปรแกรม XSplit นะครับ ครบหรือเปล่าวะ ปั๊บ ปั๊บ อ่า ตอนนี้มีบ้านเรา Channel ครับ มาหาเพื่อนไปมะนิลาเมเจอร์นะครับ อ่า ถ้าผมออก สองพัน ผมไปด้วยได้ไหมครับ คุณบ้านเรา Channel สวัสดีทุกคนนะครับ สู่ Signature News ครับ วันนี้ข่าวเราก็เป็นข่าวของในสังกัดซะส่วนใหญ่ครับ แล้วก็มีข่าวของนอกๆสังกัดด้วยนะครับ ซึ่งเป็นรายการดังก็คือในส่วนของเซี่ยงไฮ้เมเจอร์นะครับ ก็อยู่ในเซี่ยงไฮ้เมเจอร์กันก็ต้องบอกเลยว่า เป็นข่าวที่น่าสนใจครับ แล้วก็มีดราม่าอีกนะครับ เอ้ย วันนี้ไม่มีข่าวเซี่ยงไฮ้ขอโทษ วันนี้มีข่าวมะนิลาเมเจอร์นะครับ แล้วก็มีดราม่าของ Star Series นะครับ I-League นั่นเองนะครับ มาดูข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับ Signature Turtle Master ครับ หรือว่าทีมเต่านั่นเองนะครับ ไปประกาศรายชื่อผู้เล่นใหม่ปี สองพันสิบหก แล้วนะครับ ทีมเต่าเนี่ยเคยทำผลงานดีในยุคก่อนๆครับ ซึ่งยุคปีที่แล้วมายุคกลางเนี่ย ก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนะครับ ก็อยู่ในอันดับสี่ แรงอันดับสี่ครับของระดับในการเล่นฮอนนะครับ ก็ปีนี้ก็เลยว่าจะวาดเป้าขึ้นไปใหม่ครับ โดยการสร้าง line-up ใหม่ขึ้นมาครับ ในในปี สองพันสิบหก ครับ โดย line-up ในปีนี้ครับ ยังคงผู้เล่นเก่าระดับตำนานครับ คือคุณเมบีนั่นเองครับ กับ player สุดโหดอย่าง โอ๊ตนะครับ ลีวิลีฟเนี่ย R W E V E Leaf นะครับ Enix แล้วก็ Left นะครับ โดยมีผู้จัดการทีมมากประสบการณ์บอนนี่ครับ คอยจัดการวางโปรแกรมในการฝึกซ้อมและแนะนำแนวทางให้กับทีมอีกด้วยนะครับ อืม แม้ว่าในปีที่ผ่านมาครับ ผลงานของทีม Signature เต่านั่นเองนะครับ Turtle Master ครับ ไม่เป็นได้ตามที่คาดตั้งเป้าตั้งเป้าไว้นะครับ พวกเขาก็มีแผนที่จะถีบตัวเองขึ้นไปให้ติดท็อปสามของประเทศให้ได้ครับสำหรับแฟนๆเนี่ย ของทีมนี้ครับมาติดตามผลงานกันนะครับ อย่างใกล้ชิดนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ตอนนี้ก็ เนี่ยแหละครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็มีผู้เล่นก็เป็น Left ครับ Oat Maybe Inish ครับ แล้วก็ Left นะครับ Leaf R W E V E อ่านว่า Levi เหรอ ต้องอ่านว่า Leaf ใช่ไหมแล้วก็มี บี เอ็น ครับ บอนนี่นั่นเองครับ เป็นผู้จัดการ ก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปนะครับสำหรับทีมเต่านะครับ ว่าจะทำผลงานได้ดีในระดับลีกในประเทศไทยหรือเปล่าสำหรับเกมฮอนนะครับ ถ้าทำได้ดีปั๊บขอได้ไปเมืองนอกเลยนะครับ มีรายการเมืองนอกอยู่ในปีนี้นะครับ ข่าวต่อมาครับ Signature Point Bank นั่นเองครับ ประกาศรายชื่อผู้เล่นปี สองพันสิบหก ครับ ซึ่งต้องขอบอกว่า Point Bank เนี่ยมีผู้เล่นฟอร์มใหม่ครับ และมีคนหล่อด้วยนะครับ ยังยังคงกอดคอสานฝันกันต่อไปครับสำหรับ Signature พี บี d a f i อี เอส นะครับ ที่เตรียมเดินหน้าลุยการแข่งขันปี สองพันสิบหก ครับ อย่างไม่ลดละเลยนะครับ แม้มีผู้เล่นปรับเปลี่ยนไปบ้างครับ แต่คุณภาพทีมก็ยังคับนะครับ คับพุงไม่ใช่นะครับ นักข่าวเขียนว่าคับพุง คับจอแน่นอนนะครับ ก็และแน่นอนครับว่าแก๊งนี้ยังคงนำทีมโดยสวิตนะครับ คนเดิมครับ โดยทั้ง หก คนที่ได้ตั้งเป้าเอาชนะในการแข่งขันรายการต่างๆ ในปีนี้ให้ได้อีกด้วยนะครับสวิตนะครับ หล่อมากนะครับคนนี้ เป็นไงครับ ในการถ่ายรูปมีการใส่แว่นดำด้วย คนนี้คงไม่ใช่สวิตนะครับ สวิตนี่คนนี้ มีตีน้อยครับ แล้วก็มีแอคทีฟครับ คนนี้เล่นฟิตเนสนะครับ เลยหล่อเป็นพิเศษกว่าชาวบ้านเขาเลยนะครับ สกอตนะครับ คนนี้ก็เป็นนักร้องลูกทุ่งมาก่อนนะครับ เป็นอยู่วงเดียวกับชัยยายมิตรชัยนะครับ ต้นน้อยนะครับ ก็เป็นเด็กเสิร์ฟนะครับ ในร้านลาบมาก่อนนะครับ นิสต้านะครับ ก็เป็นเด็กร้านเกมครับ อันนี้นะครับ ที่ชอบดูบอลไทยนะครับ แล้วก็มีปัญหากันในสนามบอลกัน ข้อมูลทั้งหมดเป็นข้อมูลล้อเล่นนะครับ อย่าคิดมากนะครับ ก็ตอนนี้ Signature Point Bank ก็เนี่ยครับ ก็มีทั้งหมดมีสวิสนะครับ มีต่อน้อยนะครับ มี Active นะครับ มีตีน้อยนะครับ แล้วก็มีนิสต้า แล้วก็สกอตนะครับ ก็ต้องดูไปว่าทาง Signature Point Bank เนี่ยจะทำผลงานได้ดีไหมนะครับ ในระดับประเทศนะครับ ถ้าทำผลงานได้ดีระดับประเทศเราสนับสนุนในรายการต่างประเทศแน่นอนนะครับ ข่าวต่อมาครับเป็นดราม่าอันยิ่งใหญ่เลยนะครับ เกือบเป็นดราม่านะครับเขาบอกว่าเกือบเป็นดราม่าแต่ผมว่าเป็นดราม่าแล้วล่ะ เมื่อ Star Series ครับ รายการที่ซีซั่นที่ สิบสาม เนี่ยให้ Power Ranger เข้ามาแข่งแทนที่ Alliance ครับ งานนี้บทเรียนใหญ่ของทีมงานพวกเขาเลยนะครับ งงนะครับนี่งง แต่เดี๋ยวมาดูดราม่ากันว่าจุดจบมันจะเป็นยังไงนะครับ แค่เพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนการแข่งขัน Star Star Ladder ครับ ครั้งที่ สิบสาม เริ่มเริ่มขึ้นนะครับ อยู่ๆก็มีข่าวประกาศออกมาอย่างกระทันหันทาง รายการนี้ครับว่า Alliance จะถูกแทนที่ด้วยทีมอื่นโดยไม่ระบุสาเหตุครับดราม่าครั้งใหญ่นี้จึงบังเกิดครับผม เมื่อสืบแสะ สืบแสะ สืบแสะ สืบเสาะใช่ไหมเรื่องราวความเป็นมา ปรากฏว่าที่มาที่ไปก็พอจะมีอยู่ครับ เมื่อทีม Alliance และทีม Fnatic ที่ควรจะนั่งเครื่องมาที่มินสครับ เมืองซึ่งจัดการแข่งขัน Star Ladder ในครั้งนี้ครับ แต่กลับถูกปัญหาด้านสภาพอากาศรุมเร้าครับ เมื่อมีพายุหิมะเกิดขึ้นที่เบลารุสครับขึ้นซะก่อนทำให้มีการประกาศว่าเที่ยวบินอาจจะ delay หรือถูกยกเลิกนะครับ นั่นทำให้ผู้เล่นทั้งสองทีมครับ เริ่มโพสต์ทวิตแจ้งแฟนๆถึงปัญหาดังกล่าวครับ และในขณะที่ Alliance เหมือนกำลังจะเจอกับปัญหาที่มากขึ้นครับ ทีม Fnatic กลับลงเครื่องที่เมืองเวนิสครับ จากนั้นขึ้นเครื่องไปต่อที่มอสโกครับ และลงจอดที่มินสก์อย่างปลอดภัยในเวลาเพียง สอง ชั่วโมงให้หลังนะครับ ก็ตอนนี้ครับ โจนาธานเบิร์กนะครับ หรือว่าโรด้านั่นเอง เอาละมีพายุหิมะนะครับ ที่เบลารุสเที่ยวบินถูกยกเลิกครับ จี จี นะครับโพสต์ต่อมาตามมาตรฐานได้รับ การบอกว่าให้รอ แปด ชั่วโมงสำหรับเที่ยวบินสุดท้ายของวันนะครับ แทนที่จะได้นั่งเครื่องไปยังไปยัง Flight to Kiev ครับ ตอนนี้พวกเราไม่มีที่นั่งแล้วนะครับอ่าซวยแล้วนะครับ แล้วก็มีปัญหาขึ้นครับ โดยที่ผู้จัดการทีม Fnatic ครับ ก็โพสต์มาบอกว่า what the fuck นะครับ we are going to Moscow now คือตอนนี้เรากำลังเดินทางไปมอสโกแล้วนะครับ หลังจากที่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงครับ เพื่อหาเที่ยวบินจากสนามบินต่างๆครับ ในที่สุด Alliance ก็ได้เที่ยวบินสู่มินสครับจนได้ครับ และนั่นเป็นที่มาของเรื่องราวที่น่าสนใจครับ เพราะเพราะในระหว่าง Alliance กำลังเดินทางไปออสเตรียครับ ทาง Star Ladder ครับกลับตัดสินใจให้ทีม Power Ranger เข้ามา แข่งแทนที่พวกเขาโดยไม่เปลี่ยนกำหนดการแข่งขันเดิมที่มีอยู่ อ้าว อย่างนี้มีปัญหาครับ โรด้าก็เลยโพสต์ว่าแอดมินตัดสินใจเรื่องพวกนี้กันเอง ตอนที่เราอยู่บนเครื่องกำลังบินบินไปออสเตรีย โดยไม่ต้องมีการพูดคุยเจรจากับเราอย่างถูกต้อง นี่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเหรอเนี่ยนะครับ เหตุการณ์นี้มันใหญ่โตมากครับ จนถึงขั้นเคลลี่ออฟครับ ซึ่งเธอไม่ได้เป็นผู้จัดการทีม Alliance แล้วนะครับ แต่เธอและเธอก็ไม่ได้บินไปมินสก์ด้วยครับ แต่เธอยังคงแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทที่มีให้กับทีม Alliance อย่างมากครับ ด้วยการเริ่มต่อสู้เพื่อสิทธินะครับของพวกเขานะครับ ในการแข่งขันครั้งนี้ครับ เกิดอะไรขึ้นที่ Star Ladder ครับ Alliance ต้องกลับบ้านเพียงเพราะว่าทีมอื่นๆในการแข่งขันไม่ต้องการให้มีการจัดตารางการแข่งขันใหม่อย่างนั้นเหรอ นะครับ พวกเขายังประกาศข่าวนี้ในขณะที่เด็กๆในทีมและผู้จัดการของพวกเขาเนี่ยยังนั่งอยู่บนเครื่องอยู่เลยนะครับ ดังนั้นเราไม่มีทางเลือกแม้แต่โอกาสที่จะยอมแพ้บายเลยนะครับ คือเหมือนว่า เหมือนกูอยู่บนเครื่องกูติดต่อไม่ได้แต่มึงสามารถโพสต์มาแบบนี้เลยเหรอนะครับ ครับ เหมือนกลายเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกครับ แต่ทีม Alliance ก็ตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังมิกซ์ต่อครับ ในขณะที่เคลลี่ครับได้บอกว่าเธอได้ติดต่อกับวาวและแจ้งเกี่ยวกับปัญหาดังกล่าวแล้วครับ ดูเหมือนว่าเราติดต่อ เราจะต้องรอ Star Series ตอบกลับมานะครับ และในขณะเดียวกับกันนะครับ เราได้ติดต่อไปยังวาวแล้วนะครับ ในขณะในระหว่างนี้ครับ หนุ่มๆจะได้พักผ่อนอยู่บนโรงแรมของสนามบินในคืนนี้ไปก่อนนะครับ เขาก็โพสต์ต่อมาครับ เอาล่ะ นี่เป็นโอกาสสำหรับแฟนๆที่จะช่วยเหลือเราแล้วครับ คุณพ่อของใครพอจะมีเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว ให้เรายืมบ้างไหมนะครับ และล่าสุดครับ เคลลี่ เคลลี่อ่องครับ ได้ออกมาประกาศแล้วว่า Alliance น่าจะไปไปทันแข่งในวันพรุ่งนี้ครับ โดยพวกเขาครับจะถึงในเวลาเช้าของวันนี้ครับผม ก็น่าจะจบลงได้ดีครับ กำหนดการเดิมของ Alliance ที่พวกเขาต้องแข่งในวันนี้ครับ สิบสาม มกราคม และเป็นคู่เปิดสนามของรายการครับ โดยพวกเขาจะต้องเจอกับยักษ์ตัวเบ้อีวิลกับ Evil Genius ตอนบ่ายสามตามเวลาบ้านเรา เฮ้ย แต่ไม่รู้นะว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ทางโกซูนะครับ กับคู่ Alliance กับ Evil Genius กลับหายไปเลยนะครับ กลายเป็นคู่แรก Evil Genius เจอกับ Navi นะครับ อันนี้ต้องงงมากเลย เดี๋ยวเขาต้องอัปเดตกับทางจอยโดต้าก่อน เนี่ยครับ กลายเป็นปัญหาแปลกมากเลยครับ โดยที่ ยี่สิบสี่ชั่วโมง สี่ ยี่สิบ ประมาณ เนี่ยครับ ไม่มีคู่แรกครับ Alliance Navi ไม่มี Alliance ต้องไปแข่งในวันหลังเลย อีกเก้าชั่วโมงคือสายเลยครับ อี จี Alliance ไม่มีการแข่งกันนะครับ คู่แรก Star Series เป็น อ่า อี จี Navi กับ แอล จี ดี Fnatic นะครับ ตอนประมาณนู้นเลย สี่โมงห้าสิบนู่นเลยนะครับ ไกลมาก วันนี้ผมอาจจะพากสองคู่นะครับ ติดปัญหานะครับ ที่บ้านนะครับ ต้องพาทางน้องชายไปหาหมอนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ตินมารับช่วงดึกนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงผมเนี่ย ถ้าพี่ตินเนี่ยออฟไลน์ไป ถ้ามีช่วงรุ่งสางเนี่ย มันมีสิบแปดชั่วโมงใช่ไหมนี่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ช่วงหกโมงเช้านะครับ อาจจะเป็นผมต่อก็ได้นะครับ ถ้าใครยังไม่นอนนะครับ ผมจะมาพากตอนเช้าให้แล้วกันนะครับ เอาเป็นอย่างนั้นไหม ดีไหม ยังไม่ทำนายครับ ยังไม่ทำนาย เดี๋ยวข่าวยังไม่จบนะครับ รอข่าวจบก่อนนะครับ ต่อมานะครับ ข่าวต่อมาครับ น่าอิจฉาวาวครับ เอาแน่จัด Spring Major ที่กรุงมะนิลานะครับ ที่เราเรียกกันว่า Pinoy Major นั่นเองนะครับ วาวได้ออกมาประกาศผ่านบล็อกของพวกเขาแล้วครับ ว่าจะจัดงาน Major ครั้งต่อไปที่กรุงมะนิลา มะนิลาครับ ประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งกำหนดการจะอยู่ในช่วงมิถุนายนนี้นะครับ ซึ่งมันใกล้มาก ใครเตรียมตั๋วราคาถูกไว้ได้เลยนะครับ เมื่อพูดถึงประเทศฟิลิปปินส์ในเกม Dota สอง เราคงนึกถึงบรรดาผู้เล่น Public ที่เต็มไปด้วยความเกรียนนะครับ ทั้งไม่ให้ความร่วมมือและยังแจกยับนะครับ ถ้าหัวร้อนขึ้นมานะครับ เรียกว่าในกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยขยาดกันเป็นแถบๆเลยครับสำหรับชาวปินอยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับวาวมองว่าประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยสามารถเป็นประเทศที่ใช้เป็นหัวหอกการบุกตลาดโซนนี้ได้เลยนะครับ โดยวาวมีความเชื่อมั่นมากพอเลยแหละครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามีฐานผู้เล่นจำนวนมากก็เป็นได้นะครับ หลายๆคนนะครับ รวมไปถึงผู้เล่นระดับโลกครับ โอ จี อย่าง Moon Mender ครับ ตามที่ทวิสไว้ในภาพด้านบนครับ ซึ่งเขาคาดหวังว่าเมเจอร์ที่จะจัดต่อไป จะเกิดขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ มากกว่านะครับ และการตัดสินใจของวาวในครั้งนี้บ่งบอกว่าเขามีความตั้งใจอย่างมากครับ ที่จะเพิ่มฐานผู้เล่นในฟิลิปปินส์นะครับ และบรรดาประเทศในโซนนี้ทั้งหมดครับ ซึ่งระหว่าง อี เอส แอล วัน ครับ มะนิลานะครับ ที่ช่วงในจัดใน ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับ และมะนิลาเมเจอร์ครับ มันมีอะไรให้เฝ้าตับตับจับตาดูความเคลื่อนไหวของบรรดาสาวกโดต้าสองในภูมิภาคเซาท์เอเชียเป็นอย่างมากครับ ซึ่งผมขอบอกเลยว่าคนไทยหลายๆคนน่าจะนั่งเครื่องไปนะครับ เพราะเป็นงานใหญ่มากและก็ใกล้เคียงการเป็นไปได้ที่สุดที่เราจะไม่ได้ไปดูงานโดต้าใหญ่ๆแบบนี้นะครับ อย่างไรก็ตามครับ ก็มีบางคนเช่นนะครับ What is Hip ที วี นะครับ แสดงออกความเห็นนะครับ กังวลว่าระยะห่างอันน้อยนี้ระหว่างงาน อี เอส แอล วัน มะนิลากับมะนิลาเมเจอร์นะครับ จะทำให้จำนวนคนชมงาน อี เอส แอล วัน มะนิลาลดลดลงนะครับ เพราะถ้าเกิดมีแฟนๆจากต่างประเทศเดินทางมาเพื่อชมงานเนี่ย พวกเขาพวกเขาคงจะต้องมารอชมงานเมเจอร์อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเวลาที่จะเป็นตัวบอกเราเองนะครับ ว่าความคิดเหล่านี้ถูกหรือเปล่านะครับ หรือว่าอาจจะแค่กังวลเท่านั้นนะครับ แม้ว่าความกังวลออกมาบ้างนะครับ แต่ว่าความเห็นโดยส่วนตัวใหญ่ เอ้ย ความเห็นโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ เป็นไปในทางที่ดีครับ บรรดาแฟนๆจากทั่วทุกมุมโลกครับ ก็ตื่นเต้นที่จะได้เห็นประเทศฟิลิปปินส์ครับ เป็นเจ้าภาพการจัดงานแข่งขันนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ต้องคอยดูกันครับว่าการจัดงานแข่งขันมะนิลาเมเจอร์เนี่ย มันจะยิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับ แล้วก็ต้องขอบอกว่าทาง Signature ที วี น่าจะถ่ายทอดสดแน่นอนนะครับ ข่าวสุดท้ายนะครับที่เราจะเกิดขึ้นกันนะครับ เป็นข่าว ซี เอส โก ครับ สรุปผลการแข่งขันทีม Signature ซี เอส โก ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สรุปผลการแข่งขันครับ Signature ซี เอส โก ในรายการ ไอ อี เอ็ม Taipei C นะครับ Qualify และการคัดเลือกในโซนไทยของ เอส โอ เอส Strong นะครับ ในชื่อ Get Strong นะครับ Thailand นะครับ โซสตรองนั่นเองนะครับ ขอโทษอ่านผิดนะครับ เริ่มกันที่รายการ ไอ อี เอ็ม Taipei C Qualify นะครับ เป็นการแข่งขันรอบคัดเลือกโซน Southeast Asia ครับ แต่มีปัญหาตอนแข่งครับ เอ็ม วี พี Channel ต้องแข่งใหม่อีกรอบนะครับ เนื่องจากการแข่งรอบแรกครับ ไม่ได้ล็อกอินผ่านระบบ อี เอส แอล วาย ครับทำให้การแข่ง rematch กันใหม่ครับ ระบบ อี เอส แอล วาย ครับ คือการล็อกอินผ่านความปลอดภัยของการแข่งของ อี เอส แอล หรือ ไอ อี เอ็ม ครับ นะครับ เอาไว้ใช้ในการแข่งขันหลักของเขานะครับ ในการแข่งใหม่นะครับ แพ้ไป เก้าต่อ สิบหก นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราชนะนะครับ เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากครับ ถ้าผ่าน เอ็ม วี พี Channel ยังมีลุ้นในการเป็นตัวแทนไปแข่งยังไทเปประเทศไต้หวันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ครับ เอ็ม วี พี Channel ได้เป็นตัวแทนนะครับ มาต่อกันที่รายการ Get Strong ครับ Thailand ที่หาตัวแทนไทยไปแข่งในรายการโซนเอเชียก็ว่าได้นะครับ ตัวรายการนี้เกือบต้องสละสิทธิ์ครับ เพราะต้องชนกับรายการ ไอ อี เอ็ม ไทเปนั่นเองนะครับ แต่ Signature ซี เอส โก ก็ยังมีเวลานะครับ ระหว่างแข่ง ไอ อี เอ็ม ไทเปนะครับทำการแข่ง Get Strong นะครับ Get Strong นะครับ จึงไม่ต้องสละสิทธิ์นะครับ ก่อนที่จะแพ้ เอ็ม วี พี Channel นะครับ จึงแข่งรายการ Get Strong Thailand นะครับ อย่างเต็มที่และเขาก็เข้าชิงชนะเลิศกับ Gassy Sky ครับ ที่เพิ่งพบกันในรายการ Unitry ซี เอส โก นะครับ โดยรอบชิงชนะเลิศครับ จะแข่งแบบโบสามนะครับ โดย map ที่ใช้ในการแข่งขันครับ Inferno Dust ทู แล้วก็ Mirage ครับ ผลการแข่งขัน ซี เอส โก ก็ไม่พลาดครับ ชนะ สอง เกมรวดเลยด้วยสกอร์ สิบหกต่อ สี่ ครับ ใน map Inferno แล้วก็ สิบหกต่อ เก้า ครับ ใน map Dust สอง นะครับ โดยรายการนี้ครับ ได้เงินรางวัล สามพัน เหรียญนะครับ หรือว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วก็จะมีการจัดแข่งในต่างประเทศเร็วๆนี้นะครับ รอตามกันได้นะครับ เดือนนี้เรายังมีการรายการนะครับ โซวี ซี เอส โก นะครับ ที่จะเริ่มการแข่งขันในวันที่ สิบสาม มกราคมจนสิ้นสุดการแข่งขันนะครับ หรือว่าวันนี้เนี่ยเอง ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นะครับ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็ข่าววันนี้จบลงแล้วครับ ต่อมาครับ รอบสุดท้ายครับ โคเซียนนั่งเทียนวิเคราะห์ครับ ก็วันเป็นเกมโบนหนึ่งครับ น่าจะทายได้ยากนิดนึงนะครับ ยังไงวันนี้ผมน่าจะพากสองคู่ตอน ห้าโมงเย็น แล้วก็ หกโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพักยาวไปแล้วกันนะครับ แล้วก็ให้พี่ตินสานต่อไปในช่วง ถ้าพี่ตินจะสานต่อในช่วงเที่ยงคืนถึงกี่โมงก็ว่ากันไป แต่เดี๋ยวผม ถ้าพี่ตินพากเสร็จนะครับ ถ้ายังเหลือคู่ตีห้านะครับ หกโมงเช้าเดี๋ยวผมมาเก็บให้นะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ว่าวันนี้เนี่ย ตามงานให้ในช่วงทุ่มกว่าไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะมีนัดกับหมอนะครับ เรื่องขาของน้องนะครับ นะครับ อย่างไรก็วันนี้มีคู่ค่อนข้างจะเยอะครับ คู่แรกเนี่ย อี จี Navi เนี่ย อันนี้น่าจะไม่พลาดครับ น่าจะเป็น อี จี นะครับ น่าจะชนะค่อนข้างจะสูงเลยแหละ ถ้าใครเนี่ยมีเงินถุงเงินถังสามารถลงได้นะครับ ต่อมาคู่ที่น่าสนใจครับ แอล จี ดี Spirit ครับ คู่นี้มีคนบอกว่า แอล จี ดี น่าจะชนะนะครับผมว่ามีสิทธิ์สวนได้นะครับในเกมโบหนึ่ง ซึ่ง Spirit ก็ไม่ใช่ทีมน้องใหม่อะไรนะครับเป็นทีมของ Go Back นั่นเองและเก่งมากๆด้วยนะครับ ต่อมานะครับ คู่ที่น่าจะสูสีกันมากๆนะครับผมมองว่านาวีกับฟานาติกเป็นคู่ที่สูสีนะ และซึ่งทางเว็บก็ให้เป็นสูสีด้วยนะครับนาซุสวินเซียกับฟานาติก นะครับ ผมว่าฟานาติกน่าจะชนะได้ครับ เพื่อนๆนะครับถ้าตามมาดูก็จะมีสิทธิ์ลุ้นกันนะครับต้องคอยดูกันแหละครับว่าฟานาติกกับนาวีไหนจะแข็งกว่ากันผมว่าฟานาติกตอนนี้ค่อนข้างจะแข็งมากครับแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะชนะได้โดยการที่ได้มิดวันมาครับ น่าจะเก่งกว่าเดนดีด้วยซ้ำตามความคิดผมนะครับมิดวันยังไงก็ต้องรอดูกันนะครับวันนี้ให้สามคู่ดีกว่านะครับ สำหรับ อี จี Navi อี จี ชนะนะครับ แอล จี ดี Spirit นะครับเอาว่า Spirit นะครับ Navi Fnatic Fnatic นะครับ แอล จี ดี Fnatic ผมขอบอกว่า แอล จี ดี น่าจะกินแหนนะครับมีคนถามในช่องแชท นะครับก็น่าจะกินแหนแหละ แอล จี ดี มันเป็นทีมระดับสูงนะแต่ Fnatic ชุดชุดนี้ผมไม่กล้าไม่ค่อยกล้าทายเท่าไหร่กับทีมแข็งๆอ่ะเพราะผมกลัวกลัวสวนเข้าใจป่ะกลัวแบบ สวนชนะเฉยเลยซึ่งตอนนี้ Fnatic ไม่ใช่กระจอกแล้วไง ก็อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับก็ขอบคุณมากๆวันนี้ข่าวจบลงแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ ตอนประมาณอืมเดี๋ยวอัปเดตเวลาก่อน ตอนประมาณสี่โมงครึ่งแล้วกันผมจะ on stream นะครับ Signature ตกรอบนะครับเดี๋ยวตบเลยนะครับคามิกิมาเซลนะครับตบเลยนะครับยังไงก็ สี่โมงครึ่งนะครับเราจะเริ่ม stream กันนะครับน่าจะจบวันนี้ประมาณน่าจะไม่เกินทุ่มหนึ่งครับเพราะเดี๋ยวประมาณทุ่มครึ่งครับมีนัดที่ศิริราชนะครับยังไง ขอบคุณเพื่อนๆที่มาดูกันด้วยนะครับมีความสุขมากๆนะครับอย่าลืมกินข้าวเที่ยงกันด้วยนะครับวันนี้ผม RockLee ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับตอนสี่โมงครึ่งเจอกันและเดี๋ยวตอนดึกๆเนี่ยเจอกับพี่ตินรีเซ็ตได้นะครับว่าจะเอาใครมาเป็น co-cast นะครับวันนี้ยังไงลาไปแล้วนะครับมีความสุขมากๆสวัสดีครับ teaser จะเจ๊งไหมเนี่ยลองดู